วันนี้เชฟพามาทำเมนูสไตล์จีนกันนะครับ ปีกไก่อบน้ำมันหอยอร่อยอร่อยกันเลยครับ เริ่มแรกนำจะเราจะนำปีกไก่มาสับเป็นท่อนๆก่อนเลยนะครับ แล้วก็นำมาใส่ซอสหอยนางรมครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วดำอีกเล็กน้อยครับ แล้วก็เริ่มขยำทุกอย่างให้เข้ากันให้หมด ให้ซึมซับเข้าไปในเนื้อไก่ให้หมดเลยนะครับ เหยาะพริกไทยเม็ดเพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปอีกครับ ตามด้วยน้ำมันงาอีกเพิ่มกลิ่นเข้าไปอีกครับ แล้วมาเริ่มตั้งกระทะได้เลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ขิงแก่กับต้นหอมหั่นท่อนนะครับ เราจะผัดเข้าก่อนเลยครับ ผัดจนเขามีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว แล้วเชฟก็จะใส่ไก่ที่เราหมักไว้ก่อนหน้านี้ลงไปผัดได้เลยครับ จะเริ่มผัดไก่ให้เขาสุก สุกตึงๆก่อนนะครับ แล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปเลยครับ กะว่าให้ท่วมไก่สักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ตุ๋นไก่ต่อไปเรื่อยๆเลยครับ เชฟจะเริ่มปิดฝาแล้วอบเขาไว้นะครับ ประมาณสักสิบห้านาทีครับ เมื่อเปิดขึ้นมาน้ำทั้งหมดก็จะหวดไปหมดเลยครับ ไก่ของเราก็จะสุกหมดแล้วครับ แล้วก็ผัดให้แห้งให้หมดเลยนะครับ โรยต้นหอมซอยตบท้ายอีกทีนึงครับ